ชงกาแฟให้อร่อยก็ต้องมีเครื่องบดที่ดีก่อน
กับเครื่องบด ROMOLA 600 AD
มีคุณภาพดีและแข็งแรงมากค่ะ
เปิดเครื่องมาก็โชว์หน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลย
เป็นระบบสัมผัสสัมผัสง่ายและสัมผัสรวดเร็วด้วย
หน้าจอโชว์ปุ่ม 1 ช็อต 2 ช็อตและ manual
ตั้งค่าปุ่ม 1 ช็อต 2 ช็อตด้วย timer
เพื่อให้ปริมาณกาแฟที่เสถียร
มีปุ่มเซ็นเซอร์เพื่อให้ด้ามชงของเรานะคะ กดใช้งานได้ง่ายขึ้นและยังสามารถจำช็อตที่เรากดไปได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่ากดไปกี่ช็อตแล้วอุณหภูมิของเฟืองบดเพื่อไม่ให้เฟืองบดร้อนเกินไปฐานรองรับด้ามชงที่แข็งแรงมาก
โชว์ มี
และยังสามารถปรับขึ้นปรับลงให้เหมาะสมกับด้ามชงที่เรามีได้อีกด้วยเฟืองบด
ขนาด
64 มิลทำให้บดได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะความหยาบละเอียดได้หลายระดับ
ปรับ
มีน็อตล็อกเฟืองบดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เฟืองขยับเขยื้อนประสิทธิภาพในการบดได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองของโถเมล็ดกาแฟใหญ่มาก
เพิ่ม ขนาด
ใส่ได้มากถึง 1,200 กรัม และเป็นโถบดสีชาด้วยนะคะกันเมล็ดกาแฟจากแสง
ต้อง
และเราสามารถกดเคลียร์ค่ะ เพื่อนับช็อตวันต่อวันได้ด้วยมอเตอร์ใหญ่บดได้รวดเร็วและเสียงเบา
มอ เครื่องบดคุณภาพดีต้อง ROMOLA 600 AD
ว้าว